ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เป็นเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมกันบ้าง โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้นะคะ เรารายงานเรื่องของฝนตกน้ำท่วมมาต่อเนื่องหลายวันแล้ว
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของฝนที่ตกหนัก 3 วันที่ผ่านมานะคะ แม้ว่าถึงขณะนี้บางพื้นที่เริ่มจะคลี่คลายค่ะ แต่ว่ายังมี 6 จังหวัดภาคใต้ ยังคงเผชิญกับเรื่องของน้ำท่วมหนักนะคะ ไปดูสถานการณ์ล่าสุดค่ะ รวมไปถึงประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา เป็นประกาศออกมาฉบับที่ 18 เตือนพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง ว่ายังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง ให้ระมัดระวังเรื่องของน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก รวมถึงคลื่นสูงประมาณ 2-4 เมตร โดยเฉพาะพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังอย่างหนักนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดฝนตก ทั้งนราธิวาส ยะลา ปัตตานี สงขลา พัทลุง นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี กระบี่ ตรัง รวมไปถึงสตูลค่ะ
โดยคุณฉัตรชัยพรหมเลิศอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยบอกว่าฝนที่ตกต่อเนื่องในพื้นที่ภาคใต้ทำให้ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมของปีที่แล้วจนถึง 1 มกราคมของปี 2560 เกิดน้ำป่าไหลหลากแล้วก็น้ำท่วมฉับพลันใน 12 จังหวัดภาคใต้นะคะมีประชาชนได้รับผลกระทบกว่า 263,710 ครัวเรือนและมีผู้เสียชีวิตแล้ว 35 รายค่ะนอกจากนี้คุณฉัตรชัยยังบอกอีกว่าตอนนี้สถานการณ์อุทกภัยได้คลี่คลายแล้วใน 6 จังหวัดก็คือที่กระบี่ ระนอง ปัตตานี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และก็ตรัง แต่อีก 6 จังหวัดยังน่าเป็นห่วงค่ะคือที่สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง นราธิวาส ยะลา และก็สงขลาที่ยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำนะคะ และการเตรียมพร้อมรับมือในการป้องกันและก็แก้ไขปัญหาของฝนตกหนักจนถึงหนักมากในบางแห่งล่าสุดนี้ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ประสาน 10 จังหวัดภาคใต้รวมถึงศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของแต่ละเขตในภาคใต้แล้วค่ะโดยมีการจัดเจ้าหน้าที่และก็มิสเตอร์เตือนภัยติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดและเฝ้าระวังสถานการณ์ภัยตลอด 24 ชั่วโมง
ค่ะ
ส่วนของชาวประมงก็ต้องระมัดระวังนะคะรวมถึงผู้ประกอบการการท่องเที่ยวทางทะเลด้วยจะต้องเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือและประกอบกิจกรรมทางทะเล
ค่ะ
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งจนกว่าจะถึงวันที่ 4 มกราคมค่ะ
ค่ะไปดูเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมกันบ้างนะคะ โดยเฉพาะที่จังหวัดนราธิวาสคุณผู้ชม รายงานล่าสุดนี่ต้องอพยพชาวบ้านถึง 3 อำเภอหนีน้ำด้วยกันค่ะ โดยล่าสุดทหารชุดเฉพาะกิจอพยพชาวบ้านหนีน้ำท่วมเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกนะคะ ขณะนี้น้ำท่วมหนักใน 3 อำเภอ ขยายวงกว้างเพราะว่าฝนตกลงมาต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาจนถึงเช้าวันนี้เลยค่ะ น้ำในแม่น้ำสุไหงโกลก ซึ่งถือเป็น1ใน 3 แม่น้ำสายหลัก ล้นตลิ่งสูงกว่า 1 เมตร ที่สำคัญนี่ไหลทะลักเข้าบ้านเรือนประชาชนอย่างภาพที่เห็นเลยนะคะ ปริมาณน้ำมีแนวโน้มล้นตลิ่งอย่างต่อเนื่องด้วย ส่วนที่หาดใหญ่ตอนนี้ค่ะสถานการณ์น้ำตัวเมืองตลาดชุมชนเก่าแก่ทุ่งลุงก็เริ่มที่จะคลี่คลายนะคะ อย่างภาพที่เห็นนี่รถก็วิ่งได้คล่องมากขึ้นแล้วค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าปริมาณน้ำลดลงหมดแล้ว เข้าสู่ภาวะปกติ หลังฝนหยุดตก เจ้าหน้าที่เองนะคะ ก็เร่งนำรถมาฉีดทำความสะอาดถนนและก็บ้านเรือนสำรวจความเสียหายทั้งหมด ที่สำคัญนี่ก็ไปดูแลเรื่องของภาพรวมความสะอาดด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นห่วงเรื่องของความสะอาดจะตามมาแล้วค่ะ